สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องโซโลมอนเพอร์จูรีตุลาการศาลนักเรียนตอนที่ 2 หลังจากนางเอกนำจดหมายไปให้พ่อแม่ดู พวกเขาก็คิดว่าที่มีคนส่งจดหมายร้องเรียนมาให้นางเอก ก็คงเพราะรู้ว่าพ่อนางเอกเป็นตำรวจ ก่อนพ่อจะบอกกับนางเอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างต่อเอง จากนั้นพ่อนางเอกก็ไปพบครูใหญ่ พร้อมกับจดหมายร้องเรียนฉบับนั้น และได้กล่าวถึงข่าวลือที่แพร่อยู่ในโซเชียลประกอบด้วย แต่ครูใหญ่กับรองครูใหญ่กลับอ้างว่ามันก็แค่การระบายความเครียดของเด็กๆ ที่พวกเขาต้องสูญเสียเพื่อนไป ทว่าพ่อนางเอกก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ก่อนตำรวจหญิงที่รับผิดชอบคดีนี้ จะเดินเข้ามาสมทบ และแจ้งว่าจะมีการนำคดีนี้ขึ้นมาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง เนื่องจากตอนนี้มีพยานที่บอกว่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้ว จะให้ตำรวจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็คงไม่ได้ เป็นเหตุให้ทางโรงเรียนไม่สามารถคัดค้านอะไรได้ เมื่อกลับมาที่บ้าน พ่อก็ได้สอบถามนางเอกว่าอูฮยอกมีศัตรูบ้างไหม นางเอกก็เลยบอกว่าเยอะเลย เพราะที่โรงเรียนเขาดังในชื่ออันธพาลจอมเผด็จการ และนางเอกก็คิดว่าการที่มีจดหมายร้องเรียนส่งมาถึงเธอ อาจจะเป็นเพราะคนที่ส่งต้องการให้เธอเปิดเผยความจริง พ่อจึงย้ำกับนางเอกอีกครั้ง ว่านี่มันเป็นงานของตำรวจ ตำรวจจะจัดการเรื่องนี้เอง ในทางกลับกัน นักข่าวพักก็ได้รับจดหมายไม่ระบุนามเช่นกัน ซึ่งเป็นจดหมายร้องเรียนแบบเดียวกับที่นางเอกได้รับ หากแต่จดหมายฉบับนี้กลับถูกฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วถูกติดกลับคืนด้วยเทปใส แนบมาพร้อมกับข้อความบางอย่างที่เขียนด้วยลายมือ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่นางเอกกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน เธอก็ได้พบเข้ากับพระเอกที่ยืนรอเธออยู่หน้าบ้าน เธอก็เลยส่งยิ้มให้เขา พร้อมแซวว่ามาจริงๆด้วยแฮะ ทำผมทรงใหม่แล้วดูดีขึ้นเยอะเลย เล่นเอาพระเอกถึงกับเสียอาการ นางเอกก็เลยพูดหยอกล้อพระเอกต่อ แต่พระเอกกลับเอาแต่ทำหน้านิ่ง นางเอกก็เลยแกล้งงอน เดินลิ่วๆนำหน้าพระเอกไป ทิ้งให้พระเอกต้องรีบวิ่งตาม ต่อมานักเรียนก็ถูกเรียกตัวมาคุยรายบุคคล แม้จะอ้างว่าเป็นการให้คำปรึกษาทางจิต ทว่าจริงๆแล้วมันคือการเก็บข้อมูลจากนักเรียน เพื่อหาตัวคนที่ส่งจดหมายร้องเรียนไปให้นางเอก เป็นเหตุให้ตำรวจหญิงจับพิรุธจูริกับโชรงได้ เพราะโชรงเอาแต่พูดชมจูริ ส่วนจูริก็ดันพูดออกมา ว่าการตายของซออูนั้นดูผิดธรรมชาติ หากว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริง ทำไมถึงไม่ทิ้งจดหมายลาตายเอาไว้เลย เย็นวันนั้น ขณะที่จูริกับโชลงกำลังเดินกลับบ้าน พวกเธอก็บังเอิญเจอเข้ากับกลุ่มของอูฮยอก ที่กำลังกลั่นแกล้งนักเรียนคนหนึ่งอยู่ และในตอนที่จูริกับโชลงกำลังจะรีบเดินหนีไป อูฮยอกก็ดันหันมาเจอ แล้วตรงดิ่งมาทางพวกเธอทันที จูริก็เลยหันกลับไปจ้องอูฮยอกด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว ก่อนอูฮยอกจะแย่งกระเป๋าไปจากจูริ เทของข้างในออกจนหมด แล้วเขวี้ยงมันกลับใส่หน้าเธอ จนทำให้หน้าของเธอเป็นแผล อูฮยอกบอกมีแผลนิดหน่อยจะเป็นไรไป ยังไงเธอก็สกปรกอยู่แล้ว ก่อนเขาจะถ่มน้ำลายใส่กระเป๋าจูริแล้วจากไป จากนั้นนักข่าวพักที่เห็นทุกอย่างก็เดินเข้ามาช่วยเก็บของ และมอบนามบัตรของเขาให้กับจูริ ในทางกลับกัน นางเอกที่ครูใช้ให้เอากาแฟไปให้ตำรวจหญิงในห้อง ก็บังเอิญเห็นเข้ากับโน้ตของตำรวจหญิง ที่บอกว่าจูริกับโชลงน่าสงสัย นางเอกจึงตัดสินใจนัดทั้งสองคนออกมาเจอ โดยอ้างว่าจะเอาหนังสือมาคืนให้กับโชรง ก่อนนางเอกจะชวนพวกเธอคุยเล่น เพื่อหลอกถามว่าทำอะไรกันในวันคริสต์มาส ซึ่งโชรงก็เล่าให้นางเอกฟังอย่างสนุกสนาน แต่จูริกลับแสดงท่าทางหยาบคายใส่นางเอก พวกเราไม่ได้สนิทกันด้วยซ้ำ แล้วเธอจะมาสนทำไมว่าเราจะทำอะไรในวันคริสต์มาส ก่อนจูริจะพาโชลงกลับ จูริได้ออกมายืนอยู่หน้าร้านด้วยความตกใจกลัว เพราะเธอมั่นใจว่านางเอกกำลังสงสัยพวกเธอ เธอก็เลยตัดสินใจจะชิงลงมือก่อน โดยการโทรไปหานักข่าวพัก และตกลงที่จะให้สัมภาษณ์แบบไม่เปิดเผยตัวตน วันต่อมานักข่าวพักก็เลยมาที่โรงเรียน เพื่อขอเก็บภาพและสัมภาษณ์คนในโรงเรียน ซึ่งครูใหญ่ก็ยินดี นักข่าวพักจึงพูดแบบติดตลก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ จากนั้นนักข่าวพักก็ขอเริ่มสัมภาษณ์จากครูใหญ่เป็นคนแรก เปิดประเด็นถามเลยว่าทำไมครูใหญ่ถึงทิ้งจดหมายที่มีคนส่งมาร้องเรียนอูฮยอก ก่อนเขาจะนำจดหมายฉบับนั้นออกมาให้ครูใหญ่ดู กล่าวว่ามีคนส่งมันมาให้เขา พร้อมกับข้อความที่บอกว่า จดหมายฉบับนี้เคยส่งให้ครูใหญ่มาก่อน แต่ครูใหญ่ก็ได้ทำลายมัน และปกปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ ทำให้ครูใหญ่ตกใจมาก พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน นักข่าวพักจึงสวนว่าเขาเดาไว้อยู่แล้ว ว่าครูใหญ่จะต้องพูดแบบนี้ ด้านนางเอกก็ได้ยืนมองไปยังจุดที่พบศพอูฮยอก ก่อนจะเปิดดูแชทที่ยังไม่ถูกอ่าน ที่เธอนั้นส่งให้กับใครบางคน ที่ใช้ชื่อว่าผู้พิทักษ์แห่งจองกุก จากนั้นเธอก็ได้พิมพ์ข้อความส่งถึงผู้พิทักษ์อีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน ขณะที่จีฮุนยืนครุ่นคิดอยู่กลางสายฝน เฝ้ามองไปยังจุดที่พบศพซออู จู่ๆเสียงแจ้งเตือนแชทในโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และมันก็คือข้อความจากนางเอกที่ส่งมาถามว่าลีซออูตายได้ยังไง ซึ่งดูเหมือนว่านี่ก็คือคำถามที่เขาเองก็อยากรู้คำตอบเช่นกัน และในคืนนั้น ทุกคนต่างก็เฝ้ารอดูรายการข่าวของนักข่าวพัก นักข่าวพักได้ตั้งคำถามเปิดรายการ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลีซออูกันแน่ และทำไมคดีของลีซออูถึงจบลงเร็วขนาดนี้ ซึ่งในรายการจูลีและนักเรียนอีกหลายคนที่ปิดบังตัวตน ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ บอกเล่าถึงนิสัยป่าเถื่อน ชอบใช้ความรุนแรงของอูฮยอก ที่อูฮยอกเคยกระทำกับซออูและคนอื่นๆ ก่อนนักข่าวพักจะพูดถึงเรื่องจดหมายร้องเรียนอูฮยอกที่ถูกส่งไปให้ครูใหญ่ แต่ครูใหญ่กลับเลือกที่จะปกปิดและฉีกมันทิ้ง ฝั่งจูลีก็กำลังนั่งดูรายการข่าวด้วยความพึงพอใจ หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว ก่อนที่โชรงจะตามเธอออกไปคุยด้วย โชรงได้ร้องไห้เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จูลีจึงบอกว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง โชรงก็เลยชวนจูลีไปหาตำรวจ และให้การเป็นพยานอย่างถูกต้อง เพราะตอนนี้การกระทำของพวกเธอก่อให้เกิดเรื่องมากมาย เธอได้ยินมาว่าครูใหญ่กับตำรวจหญิง อาจจะถูกไล่ออกเพราะเรื่องนี้ด้วย จูริก็เลยตวาดใส่โชรงบอกว่าหากอูฮยอกรู้ว่าเธอเป็นพยานคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์เขาคงไม่ปล่อยเธอไว้แน่เขาคงฆ่าเธอเหมือนกับที่ทำกับซออูโชรงสวนขึ้นมาถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะปกป้องเธอเองโชรงร้องไห้ขอร้องให้จูริยอมไปหาตำรวจกับเธอแต่ไม่ว่ายังไงจูริก็ไม่ยอมแถมพูดจาด่าทอดูถูกโชรงบอกว่าเธอนั้นทั้งอ้วนทั้งโง่รู้ไหมว่าฉันไม่เคยเห็นคนโง่ๆอย่างเธอเป็นเพื่อนเลยแม้ว่าเธอจะตายต่อหน้าฉันฉันก็คงไม่มีน้ำตาสักหยด คำพูดของจูริทำให้โชรงเสียใจมากผลักจูริจนล้มก่อนจะร้องไห้วิ่งหนีไป ทว่าในตอนที่โชรงกำลังวิ่งข้ามถนนนั้นรถบรรทุกก็ได้พุ่งเข้ามาชนเธออย่างจังซึ่งจูริที่วิ่งตามมาก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่เธอกลับเลือกที่จะวิ่งหนีไปเฉยๆวันรุ่งขึ้นหลังจากรายการข่าวของนักข่าวพักออกอากาศไปเมื่อคืนอูฮยอกก็ได้กลายเป็นเป้านินทาของทุกคนพอทุกคนเอาแต่ถ่ายรูปเขามันก็ยิ่งทำให้เขาโมโหเพื่อนของอูฮยอกจึงรีบลากอูฮยอกออกไปเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้ ทางโรงเรียนเองก็โดนโจมตีหนักเช่นกันเนื่องจากผู้ปกครองต้องการคำอธิบายว่าทำไมโรงเรียนถึงเอาแต่ปกป้องอูฮยอกตำรวจหญิงจึงช่วยอธิบายว่าในตอนนั้นไม่พบหลักฐานที่ชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมพวกเขาจึงได้สรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายก่อนพ่อนางเอกจะมาช่วยเสริมอีกว่าทางตำรวจเองก็ได้รับจดหมายร้องเรียนเช่นกันและได้มีการกลับมาสืบสวนใหม่อีกครั้งแล้วเพียงแต่พวกเขานั้นไม่ได้แจ้งเรื่องการสืบสวนให้สาธารณะรู้ อีกด้านเมื่อนางเอกรู้ว่าโชลงถูกรถชนอาการโคม่าหลังจากที่เธอนั้นไปหาจูรินางเอกก็รีบไปหาจูริทันทีและเปิดเผยว่าเธอนั่นแหละคือคนที่เขียนจดหมายร้องเรียนแต่จูริกลับปฏิเสธโบยว่าโชรงเป็นคนทำทั้งหมดนางเอกก็เลยต่อว่าเธอนั้นเป็นคนขี้ขลาดโทษเพื่อนทั้งๆที่เพื่อนนอนโคม่าไม่ได้สติอยู่จูริก็เลยสวนกลับว่านางเอกนั้นก็ขี้ขลาดเหมือนกันเพิ่งมาทำเป็นสนใจตอนที่ทุกอย่างกลายเป็นข่าวแล้วทำไมเธอถึงไม่ทำอะไรเลยเธอทำเป็นไม่รู้เรื่องทำให้โชรงกลัวมากแค่ไหนรู้บ้างไหมเพราะงั้นโชรงถึงได้พุ่งเข้าไปหารถให้รถชนแบบนั้นไง นางเอกเลยตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออย่ามาโกหกซะให้ยากจูริจึงเย้ยอีกว่าโชรงบอกกับฉันว่าเธอมันดีไม่จริงคนหน้าไหว้หลังหลอกโชรงเรียกเธอแบบนั้นแหละพอพูดจบจูริก็หัวเราะออกมาดังลั่นอย่างกับคนบ้านางเอกจึงเดินหนีไป สุดท้ายนางเอกก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นางเอกได้จินตนาการถึงภาพที่จูริผลักโชรงให้โดนรถชนภาพที่พระเอกคิดจะฆ่าตัวตายภาพจดหมายที่ถูกฉีกขาดภาพซออูที่โดนผลักตกลงมาจากดาดฟ้าและร่างไร้วิญญาณของซออูที่จมอยู่ในกองหิมะก่อนนางเอกจะทรุดตัวลงนั่งยองๆร้องไห้ปล่อยโฮออกมาทำให้พระเอกที่เห็นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากนางเอกจึงได้ขอให้เขาช่วยบังให้ทีเขาก็เลยถอดเสื้อคลุมออกมาช่วยบังให้เธอ ในเวลาต่อมาเหล่านักเรียนก็ได้รับการแจ้งเตือนจากเพจเดียวกันที่โพสต์ว่ากระดาษสีฟ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นมันก็ยังคงเป็นสีฟ้าไม่ว่ามันจะมีฝุ่นมากแค่ไหนก็ตามสีของมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงและนี่ก็คือโพสต์ในเพจผู้พิทักษ์แห่งจองกุกซึ่งผู้โพสต์ก็น่าจะเป็นจีฮุนที่ตอนนี้ยืนอยู่ที่ดาดฟ้าหลังจากอ่านจบพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าผู้พิทักษ์แห่งจองกุกกลับมาแล้ว ฝั่งนักข่าวพักก็ถูกเรียกตัวไปที่ห้องของหัวหน้าทำให้เขาได้พบกับทนายฮันที่อยู่ที่นั่นด้วยหัวหน้าได้สั่งให้นักข่าวพักส่งรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับคำร้องให้โดยอ้างว่าทนายฮันต้องการใช้มันค้นหาความจริงเพื่อที่พวกเขาจะได้นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษนักข่าวพักก็เลยบอกว่าเขาไม่ถูกหลอกง่ายๆหรอกและเขาก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับข่าวที่เขาหามาได้โดยการใช้วิธีเข้าหาหัวหน้าทนายฮันก็เลยพูดออกมาลอยๆแบบนี้ก็แย่สิครับ ทางจูริก็ได้มาเยี่ยมโชรงที่โรงพยาบาลก่อนเธอจะนั่งลงข้างๆเตียงโชรงฉันขอโทษนะขอโทษจริงๆแต่เธอไม่ตื่นมาไม่ได้หรอเธอช่วยแบกมันเอาไว้แล้วก็จากไปไม่ได้หรอฉันจะรอดหากเธอตายช่วยฉันหน่อยนะช่วยฉันหน่อยเถอะนะจูริได้ร้องไห้ฟูมฟายขอร้องวิงวอนต่อร่างที่สลบอยู่ของโชรง วันต่อมาจูริก็ต้องมาเผชิญหน้ากับกลุ่มนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งที่มาต่อว่าบอกว่าเธอนั้นโกหกทุกคนแล้วโยนทุกอย่างให้กับโชรงเธอทำอะไรโชรงกันแน่ทำไมโชรงถึงถูกรถชนหลังจากไปหาเธอ ทว่าจูริก็ไม่อยากตอบโต้อะไรและพยายามที่จะเดินหนีไปแต่เธอก็โดนพวกนั้นดึงตัวกลับมาแล้วยืนล้อมเธอไว้ผลักเธอไปมากดดันให้เธอตอบมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโชลงกันแน่ ทำให้จูริหวาดกลัวเป็นอย่างมากจนสุดท้ายเธอก็ทรุดตัวลงคุกเข่าแต่พวกนั้นก็ยังคงเอาแต่ผลักหัวเธอจนทำให้เธอมีอาการตื่นตระหนกรุนแรงร้องกรีดออกมาก่อนจะทุรนทุรายจับไปที่คอของตัวเองเนื่องจากจู่ๆเสียงของเธอก็หายไปนางเอกที่เดินผ่านมาเห็นจึงรีบเข้าไปดูจูริทันที เมื่อกลับมายังห้องเรียนนางเอกก็ได้จ้องมองไปยังโต๊ะของเพื่อนที่ทยอยหายไปกันทีละคนซึ่งก็มีโต๊ะของลีซออู อูฮยอก โชรง และก็จูริแม้แต่ครูประจำชั้นของพวกเธอก็เครียดจัดจนถึงขั้นต้องลางานทว่าครูหัวหน้าระดับชั้นกลับเข้ามาในห้องและบอกให้ทุกคนตั้งใจเรียนเพราะพวกเขากำลังจะขึ้นม.ปลายปีสุดท้ายแล้วก่อนนางเอกจะถามถึงจูริครูก็เลยบอกว่าจูริขอพักการเรียนสักระยะเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาในช่วงพักเพื่อนผู้ชายในห้องก็ได้พูดเล่นกันสนุกปากว่าตอนนี้โรงเรียนคงกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปแล้วนักเรียนหายกันไปทีละคนทำให้นางเอกไม่พอใจปิดประตูล็อกเกอร์เสียงดังปังเพื่อให้พวกนั้นเงียบปากก่อนเธอจะหันมาเจอเข้ากับพระเอกที่ยื่นนมเปรี้ยวให้กับเธอ ทั้งสองคนก็เลยออกมานั่งคุยกันด้านนอกนางเอกได้ขอให้พระเอกลืมเรื่องที่เธอร้องไห้ต่อหน้าเขาไปซะพระเอกก็เลยถามว่าเธอคือคนที่ได้รับจดหมายร้องเรียนใช่ไหม ทำให้นางเอกแปลกใจว่าเขารู้ได้ยังไง เขาก็เลยเล่าว่าเขาได้ยินพ่อพูดมาว่านอกจากครูใหญ่ก็ยังมีนักเรียนอีกคนหนึ่งที่ได้รับคำร้องเรียนนั้นด้วยและพอเขาเห็นเธอร้องไห้แบบนั้นเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นเธอเธอคงลำบากใจสินะนางเอกปฏิเสธว่าเธอนั้นไม่ได้ลำบากใจ พระเอกจึงบอกว่าเขานั้นเข้าใจเธอทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เธอก็รู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเธอมันพังทลายลงเธออยู่เฉยๆแต่ก็รู้สึกมันโดนบีบคอไว้จนหายใจไม่ออกซึ่งเขาเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเช่นกันทว่าถึงแม้พระเอกจะพูดเช่นนั้นนางเอกก็ยังคงมีคำถามอยู่ภายในใจว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะหรอ เย็นวันนั้นขณะเดินทางกลับบ้านนักข่าวพักก็ได้มาหานางเอกเขาได้บอกกับนางเอกว่าเขากำลังเตรียมตัวทำข่าวโรงเรียนของเธออยู่แต่นางเอกกลับรู้สึกไม่พอใจเกิดเรื่องอะไรขึ้นหลังจากข่าวออกอากาศคุณรู้บ้างไหมซึ่งนักข่าวพักก็รู้ดีอ๋อหนึ่งในนักเรียนที่ส่งคำร้องเรียนโดนรถชนไม่ได้สติส่วนอีกคนก็พูดไม่ได้ทำให้นางเอกยิ่งไม่พอใจเขาเข้าไปอีกเมื่อเห็นว่านักข่าวพักดูไม่สำนึกเลยสักนิดนักข่าวพักจึงอธิบายว่าเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดพร้อมเตือนนางเอกว่าอย่าเชื่อข่าวลือนักเลยเพราะเธออาจจะพลาดความจริงที่สำคัญไป นางเอกก็เลยถามว่าความจริงที่ว่าคืออะไรนักข่าวพักจึงพูดขึ้นมาว่าลีซออูตายได้ยังไงนี่คือสิ่งที่ฉันพูดตลอดรายการแต่แทนที่พวกเพื่อนเธอจะคิดถึงเรื่องนี้พวกเขากลับเอาแต่คิดว่าใครเป็นคนที่เขียนคำร้องชเวอูฮยอกคิดแก้แค้นจริงไหมแถมตัวเธอก็ยังมาบอกให้ฉันที่ต้องการเปิดโปงความจริงมารับผิดชอบเรื่องพวกนี้อีก ซึ่งในตอนที่นางเอกกำลังจะเดินจากไปนั้นนักข่าวพักก็ได้ทักขึ้นมาอีกว่าผู้พิทักษ์แห่งจองกุกคือพระเอกของเรื่องนี้ทำให้นางเอกยิ่งโมโหขอให้เขาอย่ามาสนใจเรื่องผู้พิทักษ์และอย่ามาทำข่าวเรื่องนี้ด้วยคนอย่างคุณน่ะไม่เคยอยู่ข้างเราแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะโรงเรียนจะตำรวจหรือพวกสื่อต่างก็ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นซึ่งนักข่าวพักก็เห็นด้วยแต่เขาก็ได้ถามกลับว่าเด็กอย่างพวกเธอจะไปทำอะไรได้หากไม่มีผู้ใหญ่คอยช่วยนางเอกจึงบอกว่าถ้าความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นแบบนี้เธอก็ไม่เอาด้วยหรอกสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำเราก็ทำได้เหมือนกันคุณบอกจะเปิดโปงความจริงใช่ไหมคะเราก็ทำได้ลีซออูตายยังไงเราจะเป็นคนเปิดโปงมันเอง และตอนที่2ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ